ภาพนะครับ ต้องขอบคุณจากใจจริง ๆนะครับ ที่พี่น้อง วันนี้มากันล้นหลามหลายสถานที่นะครับ ที่มาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ พรุ่งนี้ถ้าท่านไม่ติดภารกิจอันใดนะครับ ช่วงเช้าประมาณ2 โมงเช้านะครับ เรียนเชิญ ไป บรรพชาอุปสมบทณพัทธสีมาวัดทุ่งศรีหลงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทีมงาน นะครับ อบต.ลำเหยทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมต้อนรับ และก็ สมาชิก อบต.ลำเหยนะครับ ทุกท่านนะครับ ขอบคุณจากใจจริง ๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับโอ้ที่ขาดไม่ได้ก็คือพิธีกรกิตติมศักดิ์นะเก่งมากผมไม่เคยเห็นใครเก่งอย่างนี้มาก่อนนะครับครับก็สุดท้ายนะครับผมก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ทุกท่านนะครับให้ความเคารพนับถือนะครับจนดลบันดาลประทานพรคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้เฮงๆรวยๆตลอดไปสวัสดีครับ
ครับได้ฟังเสียงจากความรู้สึกแล้วแหละเป็นเสียงที่ออกมาจากหัวใจ เอาละเดี๋ยวเอาถ่ายพูดแป๊บหนึ่งนะครับก่อนจะลงจากเวที นะครับเดี๋ยวขยับขึ้นมาใกล้ๆกันนิดหนึ่งผมจะให้เจ้านาคได้ขอขมาบรรดาพี่น้องนะครับเพื่อที่วันรุ่งพรุ่งนี้บางทีบางครั้งบรรดาพี่น้องไม่ได้ไปแห่หอมล้อมเจ้านาคในการวันทาเสมาเข้าไปหาอุปชาคู่สวดก็จะได้รับการขมาณสถานที่แห่งนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ชมดนตรีกันต่อก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงพอดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเจ้านาคเทียนแพได้ยังลูกถ่ายภาพเสร็จยังครับเทียนแพอยู่ที่ใครเอ่ยลูก พี่น้องครับเดี๋ยวตั้งใจนะครับจะให้เจ้านาคขอขมานะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน ต่อท่านทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ที่รู้ก็ดี ที่ไม่รู้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อก้าวเข้าสู่ การบรรพชา นิพายะ ปัจจโยโหตุ
พี่น้องกล่าวสาธุเป็นการอนุโมทนาครับสาธุเรียบร้อยเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวท่านเจ้าภาพจะได้ลงไปกราบลงบนตักแทนความรักและความกรุณาของบรรดาพี่น้องที่มาร่วมงานกันในวันนี้ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมกันอนุโมและก็อโหสิ อคติบาปกรรมเคยทำไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวคราวหลังที่เคยฝังใจถึงอย่างไงเจ้าหน้าก็ขอขมา วันรุ่งพรุ่งนี้เวลา 8 นาฬิกานะครับ ก็จะมีการบรรพชาอุปสมบทที่วัดทุ่งศรีหลงแล้วก็ 11 นาฬิกาเป็นการถวายพระทหารเพลเป็นการฉลองพระใหม่ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้กระผมปริญญารอบรู้ คนนครปฐมนี่แหละครับอยู่อำเภอเมืองได้ทำหน้าที่พิธีกรต้องขอขอบพระคุณไปยังน้องออฟ ในนามของทีมงานออฟดีไซน์ออร์แกไนเซอร์นะครับซึ่งให้การบริการงาน organizer ตั้งแต่การดูแลสถานที่ backdrop ด้านหน้าทั้งที่ประรำพิธีและก็ที่จัดเลี้ยงตรงนี้เป็นผู้ประสานการติดต่อมาขอขอบพระคุณอย่างสูงที่ให้มีส่วนหนึ่ง มีส่วนร่วมในงานในคราวครั้งนี้นะครับยังไงก็ฝากลูกหลานของท่านด้วยเพราะว่าทีมงานของ Off Design Organizer นั้นนะครับถือว่าสรุปจบ เป็นคนที่เรียกว่ารับจบสำหรับงานทุกๆงานพี่น้องไม่ต้องกังวลในการจัดงานงานเล็กงานใหญ่ดูแลให้หมดเลยเป็นคนลูกหลานบ้านเราทุ่งสีหลงนี่แหละนะครับฝากด้วยกันแล้วกันอ่ะต่อจากนี้ชมความบันเทิงกันก่อนปริญญารอบรู้ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณครับผมจบไปในช่วงของพิธีการนะครับขอบคุณท่าน ประธานในงาน